พูดถึงโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่ติดอันดับโลกก็คือ Twitter นี่แหละค่ะ เพราะว่าได้เห็นถึงอิทธิพลที่ตามมานะคะของคนใช้ที่มีคนติดตามอย่างมากๆ อย่างโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นกรณีหนึ่ง เพราะว่าสามารถพูดคุยกับฐานเสียงได้โดยตรงก่อนที่บัญชีจะถูกสั่งปิด ถ้าในวงการธุรกิจระดับโลกอีลอน มัสก์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ เวลาทวิตข้อความแล้วก็จะส่งผลทั้งในแง่การลงทุนของเขาและกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ผู้คนติดตามและส่งผลต่อความคิดของผู้คนไม่น้อยค่ะ ล่าสุดก็คืออีลอน มัสก์ได้ตัดสินใจซื้อหุ้น Twitter กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ และกำลังถูกจับตามองนะคะว่าเขาจะทำอะไรกับ Twitter จากนี้ไป ติดตามรายงานจากคุณชาตรีสุวรรณวลัยกรค่ะ
อีลอน มัสก์ มหาเศรษฐีเจ้าของ Tesla และ SpaceX ซื้อหุ้น Twitter จำนวน เจ็ดสิบสามจุดห้า ล้านหุ้น หรือประมาณ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นมูลค่าเกือบ สามพัน ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ หนึ่งแสนล้านบาท เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ส่งผลให้ราคาหุ้นของ Twitter พุ่งขึ้นกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การซื้อหุ้น Twitter ในครั้งนี้ทำให้มัสก์เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของ Twitter สูงกว่าแจ็ค ดอร์ซี่ ผู้ร่วมก่อตั้งและอดีต ซี อี โอ ของบริษัท ซึ่งถือหุ้น สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มัสก์ถือว่าเป็นผู้ใช้ Twitter ตัวยงคนหนึ่ง เขามีผู้ติดตามมากกว่า แปดสิบ ล้านราย และทุกๆความเคลื่อนไหวของเขาบน Twitter มักจะทำให้โลกสะเทือนได้ไม่มากก็น้อย หลังจากเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่สุดเพียงวันเดียว มัสก์ได้นั่งในบอร์ดบริหารของ Twitter ผู้เชี่ยวชาญมองว่าถึงแม้ Twitter จะเป็นเทคโนโลยีในเชิงแพลตฟอร์มให้บริการการสื่อสาร แต่ตำแหน่งของมัสก์ณตอนนี้ก็ถือว่ามีอิทธิพลอย่างมากในสื่อ ความเป็นมัสก์อาจจะเทียบได้ว่าเป็นร็อกสตาร์แห่ง Twitter เขากลายเป็นส่วนสำคัญของกลไกที่ขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมบนโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนี้ และมัสก์ทวิตข้อความส่งเสริมแนวคิดด้านเทคโนโลยีของเขา ส่งผลต่อผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจของเขาไปด้วย แต่ความเป็นอีลอน มัสก์ที่มักจะออกนอกกรอบและป่วนขนบเดิมๆที่มีอยู่ในทุกที่ที่เขามีส่วนร่วม การร่วมงานกับ Twitter คงต้องดูกันในระยะยาวว่ามัสก์จะผลักดันความเปลี่ยนแปลงอย่างไร อีลอน มัสก์เติบโตในครอบครัวที่มีพ่อเป็นวิศวกรชาวแอฟริกาใต้ และแม่เป็นนางแบบและนักโภชนาการชาวแคนาดา ก่อนที่พ่อแม่ของมัสก์จะแยกทางกันเมื่ออายุได้เก้าขวบ ในวัยเด็กมัสก์มีความหลงใหลในเรื่องคอมพิวเตอร์และเกม มัสก์เริ่มเรียนรู้การเขียนโค้ดเกมและขายโค้ดเกมเป็นครั้งแรกในวัย สิบสอง ปี ชื่อเกม Blastar ในราคา ห้าร้อย ดอลลาร์ มัสก์ก่อตั้งบริษัทหลายแห่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อตั้งบริษัทซอฟต์แวร์ ซิปทู ที่ทำร่วมกับน้องชาย เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก่อตั้งบริษัท เอ็กซ์ ดอท คอม เป็นธนาคารออนไลน์ ซึ่งในปีต่อมาถูกรวมกับบริษัทซอฟต์แวร์ Confinity และกลายเป็นบริษัท PayPal ในปัจจุบัน ในปี สองพันสอง มัสก์ก่อตั้ง SpaceX บริษัทด้านการผลิตยานอวกาศและขนส่งทางอวกาศ และในปี สองพันสี่ ได้ร่วมลงทุนกับ Tesla บริษัทผลิตและจำหน่ายรถยนต์พลังงานไฟฟ้า และได้ขึ้นเป็น ซี อี โอ ในปี สองพันแปด อีลอน มัสก์ใช้ Twitter สื่อสารเกี่ยวกับสถานการณ์ในระดับโลกด้วย ในสงครามยูเครน ระบบการสื่อสารมีปัญหา และมีข้อความทวิตโดยเจ้าหน้าที่รัฐบาลของยูเครนส่งถึงมัสก์ เขาจึงทวิตตอบและระบุว่าส่งโครงการดาวเทียม Starlink เพื่อเข้าไปช่วยระบบการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตในยูเครนด้วย ขณะที่ก่อนหน้านี้เขาท้าดวลหมัดกับประธานาธิบดีปูตินผ่านทาง Twitter ปัจจุบันอีลอน มัสก์ในวัย ห้าสิบ ปี ถูกจัดอันดับให้เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก จากการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes ในปีนี้ แซงหน้าเจฟ เบซอส ด้วยทรัพย์สินรวม สองจุดหนึ่งเก้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่า เจ็ด ล้านล้านบาท หลังหุ้นเทสลาพุ่งขึ้น สวนทางกับหุ้นของ Amazon ที่ตกลงไป ทำให้เจฟ เบซอส กลายเป็นอันดับสองด้วยทรัพย์สิน หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบๆ หก ล้านล้านบาท ชาตรี สุวรรณวลัยกร ไทยพีบีเอส รายงาน